อ้าว เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกมาเดินเที่ยวงานวัดเนี่ย มึงอย่าบอกนะว่าถอดออกมาเนี่ยแล้วหัวเหมือนกูเนี่ย <laughs> ไม่ต้องปกปิดลูกเปิดเผยเลย <laughs> คนเราหัวล้านก็ไม่เกี่ยวยิงตามสบายเลยนะลูกนะ
แล้วถ้าเกิดหนูอยากได้ตัวใหญ่นี้ต้องยิงยังไงคะ
ยิงให้ล้ม5ตัวลูกเอาตัวใหญ่ไปเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยลูก
เฮ้ยยิงให้หน่อยดิ
ว้า
ฮัลโหล สุรีเหรอ วันนี้พี่มาเปิดร้านที่งานวัดเนี่ย ของขายเพียบเลยจะมาเที่ยวไหมล่ะโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไปยิงเขาทำไม
ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
โทษครับ
สุรี
โอ้ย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 อย่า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 
อย่าประคอง
อย่าด้านมึงไอ้แก
โอ้โหเลยไอ้แกไอ้สัตว์ดันให้ตายไปเลย
โอ้ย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 
ค่อยๆ
ช่วยทำตัวให้เท่ากันหน่อยครับ
มึงขยันขึ้นหน่อย
ได้
โอ้ยโคตรเจ็บเลยสัตว์เอ้ย
คิดว่า พี่ย่อลงมาดีกว่า
ได้
โอ้ย เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว ยังไงหมอเอาไงดี
เอาละครับเดี๋ยวมันจะนับ1 ถึง 3แล้วคุณก็ค่อยๆขย่งขึ้นนิดส่วนคุณก็ ย่อลงหน่อย ให้เท่ากันแล้วหมอก็จะตัดโอเคนะ นับ1นับ2นับพร้อมนะ
โอ้โหเหี้ยหมอ
งั้นนับใหม่ครับนับ1
กูก่อนดิ มันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดนะเว้ย คือว่าไอ้กฎมึงฟังกูเดี๋ยว
เลือดหมด
โอ้โหมึงต่อยน้าเขาทำไมเนี่ย มึงต่อยน้าเขาทำไม น้ากับกูเนี่ยรู้กัน
แล้วทำไมไม่บอกผมก่อน
กูพยายามจะบอกมึงตั้งนานแล้วกูจะบอกมึงหรือเปล่ากฎกูพูดมึงกี่กฎมึงเคยฟังกูบ้างไหม
ตอนที่ตกลงกันไว้อะแผนมึงอะ มันมีค่าเจ็บตัวนี่หว่า
สัก1,000จะหยุดไหลไหม1,200นะ 1,300โอเคให้2,000ตอนนี้200เอาไปก่อน
โอ้ยจัด